วันนี้ก็ขอบคุณนะครับทีมงานพี่อ้อมนะครับโรตีนแซ่บบายมั่งมีนะครับ
เออ
ที่จะ มามอบนะครับค่าคอมมิชชั่น ให้กับยูทูบเบอร์ที่มียอดสั่งนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ ย้ำว่าทุกคนต้อง คุยกับ FC ทุกคนนะครับที่ติดตามช่องของท่าน ไม่ว่าช่องนั้นจะมีคนติดตามหรือคนดูนะครับ เวลาขึ้นไลฟ์สด5 คน 10 คน
ฝากด้วยนะครับ FC นะครับอย่าลืมสั่งซื้อนะครับ
อย่าทิ้งเขา ไม่ต้องไปปล่อยเขานะครับคุยกับ FC ที่อยู่ในช่องเรา
09884557 1 นะครับลูทีนแซดนะบำรุงดวงตานะ
พยายามสื่อสารนะครับจากคำพูดความรู้สึกของเรานะครับ ส่งผ่านไปถึง FC ทุกท่าน ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่เขาได้มาคุยกับเราในช่องของเรา มีไหมครับใครขึ้นไลฟ์แล้วไม่มีใครมาดูเลยมีไหมครับ ผมเชื่อว่าอย่างน้อยก็5 คน 10 คนขึ้น นั่นแหละครับ เขาอาจจะเป็นเพชรแท้ก็ได้ที่อยู่กับเรา ขึ้นไลฟ์ทุกครั้งเขาจะมาหาเราทุกครั้ง เขาจะคอยว่าเมื่อไหร่ป้าดาจะขึ้น เขาจะคอยว่าเมื่อไหร่ลุงหว่างจะขึ้นไลฟ์ นั่นน่ะคนที่เขาเป็นเพชรแท้ ไม่จำเป็นต้องเยอะครับ
ครับ
ช่องลุงพลป้าแตนมนโอมขึ้นคนดู 2,000 3,000
เดี๋ยว
แต่แว็บเข้าแว็บออก บางทีสายป่วนก็มี
ใส่ได้ไหม
เยอะแยะมากมาย กว่าเราจะรู้ว่าคนที่เข้ามาดูเราคนไหนคือเพชรแท้ คนไหนคือผู้ใหญ่ใจดีที่แท้จริง ต้องเป็นคนที่สั่งผลิตภัณฑ์กับเราเท่านั้น เขาจะรู้ว่าพวกเราอยู่กันยังไงอยู่เป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมก็จะ พูดถึงเรื่องนะครับอีกเรื่องหนึ่ง วันนี้ผมได้ มอบหมายหน้าที่ให้กับไทยบ้านนอกเด้อนะครับกับ บ่าวต้อยกกอกนะครับ
ของพี่พันดีดอก
เดินทางไปที่พิษณุโลกนะครับ น่าจะเป็นช่วงบ่ายเนาะพี่เนาะ นะครับก็อยากให้เดินทางกลางวันด้วยเผื่อไปถึงที่นู่นไม่อยากให้ดึกนะครับ เนื่องจากคุณแม่ของคุณ พี่พิรวันชาแนลนะครับตามที่เรารู้จักคือช่อง YouTube คุณแม่ได้จากไปอย่างอาการสงบนะครับที่พิษณุโลก หลังจากที่พี่พิรวันได้ไปดูคุณแม่นะครับ ตอนนี้ท่านเสียแล้วนะครับท่านเสียแล้วนะครับหลังจากที่เราตกอกตกใจช่วงหนึ่งนะครับว่า ท่านได้จากเราไปแล้ว แต่ปรากฏว่าพอไปถึงที่พิษณุโลกนะครับเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน แต่ตอนนี้ท่าน เสียแล้วนะครับหลายวันแล้ว น่าจะเป็นวันที่3วันนี้สวดอภิธรรม3วันนะครับวันนี้วันที่2ก็จะให้ไทยบ้านนอกนะครับเดินทางไปที่พิษณุโลกนะครับ เพื่อที่จะ ช่วยนะครับ ให้ไทยบ้านนอกนะครับ อาจจะซื้อพัดลมนะครับลุงพลจะให้ไทยบ้านนอกนี่ซื้อพัดลมนะครับ
เมมพี่พันเต็ม
ไปช่วยงานนะครับเพราะพัดลมมันสามารถที่จะเอาไปช่วยแล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้อีก ที่แรกตั้งใจจะทำเป็นพวงหรีดนะครับ
พี่พัน
แต่ปรากฏว่า
เมมเต็ม
นึกไปนึกมา พวงหรีดมันใช้แล้วมันก็หมดไปแต่พัดลมนะครับพัดลมมันสามารถที่จะเอาไปใช้
เมม
กับกิจการอย่างอื่นก็ได้ของทางวัด
พี่ถอกสองแล้ว โพสให้ใหม่กับเต็มอีก
นะครับ ก็เลยมอบหมายให้ไทยบ้านนอกนะครับ ซื้อพัดลมไปร่วมงาน ยูทูบเบอร์ท่านใดนะครับอยากร่วมช่วยนะครับ แจ้งรายชื่อกับไทยบ้านนอกได้เลยนะครับใครอยากร่วมช่วย นะครับ งานของพี่ละวัน Channel นะครับ น่าจะเป็นการ สวดอภิธรรมอีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ชิดปากแปรก็ร่วมไปแล้ว 1,000 บาท นะครับ สำหรับ YouTube ช่องใดนะครับอยากร่วมทำบุญช่วยนะครับพี่ละวันนะครับติดต่อไทยบ้านนอกด้านหลังนะครับ ช่วยเท่าที่เราช่วยได้ อย่าทำให้เราลำบากนะครับการช่วยเหลือการทำบุญ พวกเราต้องอิ่มบุญก่อน ประมาณนี้ครับท่านทนาย ครับ
ผมมีเกม ยูทูบเบอร์อย่าไปไหนนะเห็นพี่อ้อมบอกมีของมาแจกนะ รู้สึกจะเป็น power bank นะ ใช่ไหมใช่ไหม power bank อย่างดีเลยนะครับเนี่ย ย้ำอีกทีหนึ่งก่อน นะครับย้ำอีกทีหนึ่งก่อนนะครับโปรบุญ กฐิน จำง่ายครับ